วันนี้อยู่กับผมเอง และผมจะมาเล่น Terraria แต่ mod แต่ผมจะใช้คลาสอาวุธได้แต่ในคลาสโจโจ้เท่านั้น และถึงใช้อาวุธได้แต่ใน mod โจโจ้ เกิดมาตัดไม้ก่อนเลย เพราะมันจำเป็น
ไอ้เหี้ย ในชาติเกิดกูขาดรถถังอยู่
และมี mod เสริมต่างๆ ปรับปรุงก่อน คลิงเดอะคริมสัน โอ้ เฮ้ย แต่ก็ยังตีได้อยู่ นี่มันโกงชัดๆ หึเมื่อกี้อะไร คือทำ damage ใส่ต่อเหรอ ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย skill นี้น่าสนใจ อ๋อ ถ้ายิ่งใช้เวลาเยอะมันก็จะยิ่ง cooldown นาน โอเค What?
อืม อ่า อ่า รู้จัก แต่ไม่เคยรู้จักจริงใช่ปะล่ะ รู้ดิ ไม่อยู่ห้องเดียวกันนี่ เออ
เอาสรุปไม่ใช่
จริงสูงน้อยกว่ากูด้วย เบลเพื่อนทุกคนอะ
อ่า to be continue ตือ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 
กูก็คิด กูก็คิด ใช่ ครบแล้ว แต่อาจารย์เกิดมาคนมันอันนี้อะ หรือไม่จริงอะ ก็มีให้ดูทำไมจะไม่ดูอะ หรือเฮียจะเถียงอ่ะ มึงเป็นคนที่พูดถึงคนแรกไอ้ควาย เอาแล้วไม่ดูทำไมอ่ะ ก็เขามีให้ดูก็ดูดิ ชอบดิมึงชอบดิ อ๋อ อยากเลียวะ เลีย เลีย
อ่ะ
ไม่อยากเลีย ถามจริงเลยอย่าถามจริงๆเลย ไม่อยาก เออไม่อยากเลีย
โอ้ย
กู กูที่บ้านทะเลาะกันอีกละ เหี้ย ดูโจโจ้อย่างเงี้ย
ฮึบ ฮึบ
When you're bored later, I've got a science experiment for you.
What?
When you're bored later,
Yeah.
I've got a science experiment I can do for you.
What is it?
It's in Thai, isn't it? It's on the back.
What is it about?
C O two.
No, what is it about?
It's C O two, it makes, yeah, you put all the ingredients together and it makes a scientific, like, a reaction, yeah?
ว้า
Yeah.
And then it produces C O two.
So you use it for your weed. Yeah.
But it needs to be mixed together, you have to put the yeast and you have to do this. So it's all in Thai, I don't know, I can't read the instructions. Don't have to do it today.
We have to do it at home.
Yeah, it's, you can YouTube it. You can check on YouTube how to.
เออมันไม่ให้มันบอกกูลืม
Huh?
They have no idea.
Learn then.
ลืมทำเนื้อ
Yeah? It's not that hard. You get like two one litre Coke bottles, put something in one bottle and then you put something in another and then you put, yeah?
Yeah.
Yeah, learn. Have a look on YouTube, no rush, do it next week.
I take it to school and do it with friends.
What?
Alright, that would be more fun.
Yeah, don't tell them what it is for though.
Yeah.
Just tell them, actually, you can tell them it's for the fish tank.
Alright.
Yeah, that's what it's normally used for, fish tank.
Alright.
Yeah? It's to put C O two in the fish tank, feed the plants in the fish tank.
Alright.
ภาพภาพมันสวยเกินไปไม่ไหว
เรื่องอยุธยา ต้องส่งเดี๋ยวส่งไอจีแป้งให้ มันมึงไม่มีรูปแป้ง
ดูธรรมดากว่าเยอะ อุ๊ย
ไอ้แต่ไอ้แค่ไอ้แต่เย็นมึงไม่รู้จักแป้งได้ไงวะเหี้ยแป้งนี่เพื่อนรักจริงๆเลยนะ
เอาไปเก็บเก็บไปเก็บอืมไปเก็บเอาอะไรอย่าพึ่ง
ไอ้เหี้ยเทนเนี่ยเหี้ยรู้จักเทนป่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
ปวดขี่ปวดขี้แล้ววะ
อืม เป็นปัญหาที่ไม่พ้นที่จะเป็นปัญหา เพราะมันคือปัญหาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นปัญหา อะไรของผมเนี่ย